วันนี้จะมาสร้างตัวละคร XD นะครับจากช่อง Owen Kingdom นะครับ ซึ่งตัวละครที่ผม ผม ขอนะครับ สร้างยังไม่เสร็จนะครับผมผม เดี๋ยวคือกูผ่านมานานแล้วไม่ใช่เหรอ สมทรงจงใครวะ อ๋อ อ๋อ ช่างแม่ง <coughs> อ่าแล้วผมจะแทนที่ อืมก็ ใช่ตัวละครนี้นะ เฮ้ยกูต้องปรับแต่งใหม่ไอ้เหี้ย เออเอาตัวละครที่ดีมาแล้วนะ แต่งตัวตัวละคร ดีต้อง มาใส่หมวก เออเออเอ็มดีชั้นไหนอะ ก่อนนี้ XD ตา น้ำตาลขาว ตาล ขาวเออเฮ้ย ปาก XD XD ไม่มีปาก เติมปากข้างในก็ได้ จะดูทุเรศทุรังเกิน มีตาเหลี่ยมๆปะ ตาเหลี่ยมๆมาตาเหลี่ยมแบบที่ตาเหลี่ยมๆ นอนมอง XD ไม่ใช่หมวก XD อืม
หรือไงเฉียนสร้างฉันมาแล้ว ยังไม่รู้จักงั้นเหรอ ยังไงเล่า
เป็นทหารทำไมกลัวโจรสลัดล่ะ
ไม่ถามไม่คิด ขนาดทางการยังทำอะไรไม่ได้เลย ข้าจะเหลือเหรอ
เดี๋ยว
มาแล้วคิดก่อนนะ
โหดอย่างนั้นเชียวไม่จริงมั้ง
เอาละ ใส่ดีดูใส่จะเป็นเสื้อไหม
สวยจังเลย
ขาแล้ว อีกดีมันแดงขาวข้างในเป็น
ไม่ได้การโจรสลัดบุกมาถึงต้องกวาดเอาเงินไปหมดแน่ เฮ้ย ข้าจอมยุทธโพวัวไม่ยอมให้เงินหลวงตกอยู่ในมือโจรเด็ดขาด ใช่แล้ว
ขาวกว่าแล้ว ก็ไปแดง
ข้าคือว่าที่จอมยุทธอย่าเชิญศัตรูเป็นคนก้าวขาไม่ออกแบบนี้
ดู ขายาวคนเลยวะ ขายาวคนเลย ต่อไปจะเป็นน้ำตาล อ่อนนะ
รองหัวหน้าเจ้าก่อสั่งว่าไม่ให้ฆ่าคนที่ยอมจำนนแต่ทำแบบนี้
เจ้าเคยเห็นโจรสลัดไว้ชีวิตคนอื่นเหรอ ข้าบอกให้เจ้าว่า แล้วอีกอย่าง ใครจะไปรู้หรอกว่าพวกมันยอมจริงหรือแกล้ง
จริงของท่านค่ะ น่าจะเหลือผู้ชายหล่อๆสักคนสองคน
เจ้าจะมาทำอะไรเนี่ย อย่ามากับข้าเนี่ย
เห็นรองหัวหน้าเราแล้วเหตุใดยังไม่ยอมจำนนอยากตายใช่ไหม
นี่แน่
ดำขาววะ
อ่อนซะแล้ว จงจับมันลงหนังซะ
เอาแถมแถมอะไร เออต้องตัวละครประจำตัวนะ
ข้าสั่งว่าห้ามฆ่าคนที่ยอมจำนน พวกมันล้วนแต่เป็นสุนัขรับใช้ทางการ หาใช่สตรีไม่ ถ้าเป็นสตรี ข้าจะให้ท่านเลือกก่อน
มาดิ XD ถือปืน
เฉินเปียว เห็นแต่เจ้าที่เคยยอมรับผิดแทนข้า ข้าจะไม่ถือสา
เอฟเฟกต์เขาจะให้เป็น
แต่อย่าให้ข้าต้องหมดความอดทนกับเจ้า
XD มีตอนนี้
พารองหัวหน้ากลับด้วย ไม่ได้ฆ่าคน ไม่สะใจเลย
นี่รองหัวหน้าท่านกลับก่อนเถอะเรื่องไหนยอมได้ก็ยอมก่อนเถอะนะคะ ข้าหวังดีนะคะ
ข้ากลับเองได้นะ หัวหน้า
เสร็จตัวละคร
ไปจะทั่วแล้ว แต่ไม่พบเผิงยงเลย
XD
เฮ้ยอุตส่าห์ตามล่ามาหลายปี
แชะ
จะไปเจอที่ทีมเซียน
จบ